บางท่านนะครับก็ประสบปัญหา อย่างเช่นว่า บางทีนะครับไปซื้อไก่ตัวเมียมาเนี่ย อายุสี่ห้าเดือนเนี่ยเอามาเอามาขังไว้กับตัวผู้ รอตั้งนานเป็นเดือนสองเดือนก็ไม่ไข่สักทีนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไก่ตัวเมียนะครับบางทีสี่ห้าเดือนเนี่ยมันโตนะครับมันโตแล้วมันเหมือนกับไก่ตัวเมียสาวแต่ที่จริงมันยังไม่พร้อมนะครับไม่พร้อมที่จะไข่เราไปขังไว้ไงมันก็ไม่ไข่ครับผมเพราะฉะนั้นไก่ตัวเมียเนี่ยถ้ามันสมบูรณ์จริงนะครับมันจะอยู่ในช่วงอายุประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับบางตัวก็อาจจะเจ็ดเดือนจะเริ่มไข่ชุดแรกครับบางตัวหกเดือนหกเดือนนี่ก็เริ่มไข่แล้วครับผม แล้วก็ ในการ ผสมพันธุ์นะครับในการเพาะพันธุ์ไก่เนี่ยเราจะสังเกตได้ยังไงว่าไก่ไก่ตัวเมียตัวนั้นอ่ะเขาเริ่มนะครับเขาเริ่มเป็นสาวหรือพร้อมแล้วฮะที่จะไข่แล้วครับ สัญญาณแรกที่เขาจะส่งสัญญาณให้เราทราบนะก็คือเขาจะร้อง เขาจะร้องหารังนะครับเขาจะร้องก้อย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 หารังครับทางภาคอีสานเรียกว่าก้อยหารังนะครับก้อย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 หาเราครับอันนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าไก่ตัวเมียนี่พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วที่จะไข่นะครับพร้อมแล้วที่จะให้ตัวผู้ขึ้นพับนะครับเพื่อทำการเพาะพันธุ์ต่อไปนะครับ เมื่อไก่เราร้องหารังครับเราก็ควรจะหาตัวผู้ให้เขานะครับก็คือจับไปอยู่ในกรงเดียวกันนะครับหรือว่าใช้วิธีการกดทับก็ได้ครับผมแล้วแต่ความถนัดของเพื่อนครับผม เมื่อแม่ไก่ได้รับการผสม น้ำเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผม พวงไข่ที่ได้รับเชื้อนะครับก็จะเริ่มก่อตัวนะครับไม่เกินหลังจากที่เขาร้องหารังได้เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ครับไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเขาก็น่าจะไข่แล้วนะครับช่วงนี้ถ้ามีพ่อพันธุ์ใส่ไข่ก็จะติดเชื้อแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครไม่มีไม่เอาตัวผู้ไปใส่นะครับเขาก็จะไข่เหมือนเดิมครับแต่ไข่ที่ออกมานั้นมันจะไม่มีเชื้อนะครับก็คือเหมือนเหมือนไข่ธรรมดาทั่วไปเราก็ไปทำประกอบอาหารได้ครับทอดกินก็ได้นะครับผม ส่วนนะครับถ้าเกิดตัวไหนนะครับได้รับการผสมแล้วนะครับเขาก็จะไข่ส่วนไก่ตัวเมียเนี่ยไข่รอบนึงเนี่ยก็จะไข่ประมาณสิบฟองขึ้นไปนะครับประมาณสิบถึง สิบถึงสิบสาม สิบสี่ฟองนะครับบางตัวสมบูรณ์จริงๆเนี่ยสิบห้า สิบหกฟองนะครับผมของผมนี่เคยทำสถิติสูงสุดนะครับแม่แม่ไก่ตัวเดียวเนี่ย สิบหกฟองนะครับสิบหกฟองเนี่ย ลูกเขาออกมาได้ทั้งหมดสิบห้าตัวนะครับแต่อีกตัวหนึ่งนี่ ก็เป็นตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่รอดนะครับผมไม่แข็งแรงนะครับแต่อีกสิบห้าตัวนี้รอดทั้งหมดนะครับสุดยอดมากแม่นี้ผมจำได้เลยแม่เทาแม่เทาเหลี่ยมเพชรเบอร์ เบอร์เจ็ดเก้าเจ็ดครับทำเก้านะครับ อ่ะโอเค ส่วนนะครับเวลาที่ แม่ไก่นะครับเขาไข่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะใช้เวลาฟักนะครับประมาณนะครับประมาณนะครับสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดวันนะครับก็ลูกเจี๊ยบก็จะออกมาแล้วนะครับออกมานี่ก็ ส่วนการวิธีการดูแลลูกไก่อะไรผมก็เคยแนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะพูดถึงแค่ การดูนะครับว่าไก่ตัวเมียเนี่ย เขาจะไข่ช่วงไหนนะครับ แล้วก็ช่วงไหนเราควรจะเอาไก่ตัวผู้เนี่ยเขาผสมนะครับ ไม่ใช่ว่าไปจับไก่สาวสี่ห้าเดือนมามาขังไว้กับตัวผู้มันไม่ไข่นะครับอ่ามันต้องให้เวลาเขานะครับปรับตัวนะครับ แต่มันก็มีบางตัวนะครับอ่าบุญเมื่อ เอฟ ซี นะครับ แจ้งมาว่าบางตัวนี่เป็นฟรีเร่ไม่ไข่เลย อันนี้น่าจะ น่าจะ ร่างกายน่าจะพิการนะครับเกี่ยวกับระบบรังไข่ของเขานะครับ ระบบหัวไข่ของเขานะครับ ก็ทำให้แม่ไก่ตัวนั้นเนี่ยไม่ไข่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครมีคำแนะนำดีๆนะครับใครมีคำถามนะครับ อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้นะครับมาฝากว่าจะไล่ตอบให้ทุกคนนะครับผม แล้วก็ขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ใครได้ชมคลิปนี้นะครับเป็นความรู้ใหม่ก็น่าจะถือว่าเป็นสาระบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ มีข้อแนะนำดีๆก็สามารถ สอบถามได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องเกรงใจครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ